สวัสดีค่ะคุณแม่
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้คุณแม่ทำอะไรเหรอคะ
วันนี้คุณแม่ต้มแซ่บเล้งค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เราก็ต้องตุ๋น
ต้มแซ่บเล้ง
เราต้องตุ๋นให้เปื่อยก่อนนะคะ
โหอันนี้ยังไม่สุกใช่ไหมคะ
นี่ ยังค่ะ อันนี้เราต้องตุ๋นสัก2 ชั่วโมงค่ะ อันนี้ก็ใส่เกลือลงไป
เพื่อมีรสชาติค่ะ
ใช่ค่ะ
จากนั้นก็ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ
ใส่เกลือลงไป ใส่ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวก่อนนะคะ
นี่ค่ะ อันนี้หมูยังไม่สุกนะคะ เราต้องรอให้สุกก่อนค่ะ
ยังค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวอีก
อันนี้คุณแม่ก็ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ นี่
ขาว1 ทัพพี
ใส่ลงไปเพื่อให้มีรสชาติแล้วก็มีความนุ่มๆนะคะ
ค่ะ แม่ไม่ใส่หอมใหญ่นะคะ แม่ใช้น้ำกระเทียมดองแทนค่ะ
โอ
1 ทัพ้พีพอแล้วค่ะ
จะได้มีรสชาติหวานๆค่ะ
อันนี้เราจะไม่คนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เดือดก่อนแล้วเราก็ค่อยมาช้อนฟองออก เสร็จแล้วก็ตุ๋นให้เปื่อยก่อนค่ะ แล้วเราค่อยไปปรุงกันค่ะ มาดูต้มแซ่บต้มเล้งหมูเป็นยังไง มาดูมารับชมนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวน้องสตังจะไปดูตอนสุกเลยนะคะ
ค่ะเดี๋ยวแม่ทำต้มแซ่บเล้งให้หนูทาน
นี่ค่ะ
นี่ค่ะเม
อันนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ แล้วก็ต้องมาช้อนฟองออกก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่คาวนะคะ
ช้อนได้ไหมคะน้องสตางค์อ่ะแม่ช้อนให้ค่ะ
จะได้ไม่คาวนะคะ ถ้าเกิดว่าปล่อยทิ้งไว้
ใช่ค่ะ มันจะทำให้น้ำซุปของเราคาวนะคะ
แล้วก็น้ำซุปของเราไม่อร่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ช้อนออกให้หมดเลยนะคะนี่
ไม่ให้เหลือสักนิดเดียวเลยค่ะ
แล้วก็ตุ๋นไปสัก2 ชั่วโมงค่ะ ให้ไปเปื่อยก่อนนะคะ ค่อยเอาไปทำต้มแซ่บเล้งกัน ค่อยไปปรุงน้ำต้มแซ่บ
ค่ะ น้องสตังรอดูแล้วว่าหน้าตาจะออกมาเป็นยังไง
นี่ค่ะกำลังเดือดนะคะนี่ แม่ช้อนไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
รับรองว่าหน้าตาน่ากินสุดๆเลยค่ะ
ค่ะ นี่ก็ถึงขั้นตอนการทำน้ำต้มแซ่บนะคะ นี่ค่ะน้ำซุปที่เราต้มแล้วนะคะ น้ำซุปของที่เราต้มหมูนะคะ เอามาใส่ในถ้วยค่ะ กะปริมาณนะคะ แล้วเราก็เติม เครื่องปรุงลงไปก่อนนะคะ เติมน้ำมะนาวลงไป น้ำมะนาวสัก 2-3 ช้อนนะคะ เปรี้ยวหน่อยก็3 ช้อน แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาสัก2 ช้อนนะคะ นี่ค่ะ 2 ช้อน เสร็จแล้วเราก็ใส่พริกนี่ค่ะ พริกขี้หนูนะคะ ที่เราตำไว้แล้ว แล้วผสมลงไปเลยค่ะ แล้วก็โรยด้วยผักชีฝรั่งนะคะ นี่ค่ะ คนให้เข้ากัน แล้วก็ชิมดูรสชาติก่อนค่ะ ว่าพอดีไหม เปรี้ยวพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
ต้มแซ่บของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ราดลงไปเล้งเลยค่ะ ราดลงไป ราดลงไปในเล้งเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น่ากินมาก นี่ค่ะ กับข้าวเย็นของเราเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หมุน